นี่ครับ การปลูกมะนาวให้ได้เป็นลูกอยู่เบิดปีครับ
ฝากกดติดตามช่องแบบของกร channel แหน่นะครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ มื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมาปลูกมะนาวครับ ว่าปลูกจั่งใดมันจั่งจะดกครับ มาเบิ่งนำกันครับ นี่ครับ การปลูก เราต้องหาต้นพันธุ์ที่เขาตอนมาแล้ว เขาซำใส่ถุงแล้ว เราถึงจะเอามาปลูกได้ครับ มันจะเป็นลูกเร็วครับ ดีกว่าเราจะเอาแบบกล้าในครับ คือนี่เราเลือกเอาต้นแบบที่ตอนมาแล้วครับ มันถึงจะใหญ่เร็ว เป็นลูกเร็วครับ ได้กินเร็ว นี่ครับ คือวิธีการปลูก ขุดหลุมธรรมดาแหละครับ บ่แม่นหลุมซ้ำครับ ขุดดินขึ้นโลด เพราะพื้นหาบๆ ปลูกตามบ้านตามไฮ่ตามนาแล้วแต่พี่น้องมีที่ อันนี้ผมปลูกอยู่นาครับ คืออยู่ข้างสวนหมากพุทราครับ เพื่อว่าพี่น้องมากินหมากพุทราก็สิได้เอาหมากนาวมากินแบบฟรีๆครับ บ่ขายให้ ให้กินฟรีครับ สำหรับการทำให้มันดกนี่ คือวิธีการใส่ฝุ่นครับ เราต้องรองพื้นด้วยขี้เถ้าถ่านครับ นี่ครับ คือขี้เถ้าถ่าน เรารองพื้น รองก้นหลุม ต่อมาคือฝุ่นขี้งัวครับ พอเราปลูกไปแล้ว เพื่อว่าต้นมันใหญ่มันติดแล้ว เราถึงจะใส่ฝุ่นขี้ไก่ครับ ขี้ไก่ผง หรือขี้ไก่อัดเม็ดก็แล้วแต่พี่น้อง ถ้าพี่น้องมี แต่ว่าผมใส่ขี้ไก่ผงที่เขาขายเป็นกระสอบนะครับ เพื่อว่ามันจะงามเร็วครับ คือการปลูกก็ปลูกแบบง่ายๆครับ บ่ต้องเฮ็ดให้มันยากดอก มันก็เป็นหมากดกอยู่แล้วครับ ว่าแต่เอาใจใส่มันจักหน่อยครับ นี่ครับ มาชมวิธีการใส่ฝุ่นก่อนครับ ครับ ก่อนเฮาสิปลูกมะนาวในมื้อนี้ เฮาก็ต้องเอาฝุ่นใส่ก่อนครับ ใส่ฝุ่นรองก้น ต่อมาคือใส่ขี้เถ้าถ่านครับ เพื่อว่ามันทำให้ดินร่วนซุย รากของพืชผักผลไม้เฮาจะได้เดินเร็วครับ เพราะว่าดินมันโปร่งครับ ถ้าเฮาใส่ขี้เถ้าถ่านลงไป ทำให้ลูกดกครับ นี่ครับคือสูตรลูกดกเป็นหมากทั้งปี ปลูกมะนาวแบบง่ายๆครับ บ่ต้องใส่ท่อหรอกครับ ใส่ขี้ดินโลดครับ ครับ ต้นพันธุ์ที่เลือกมา พันธุ์ดีดอกครับนี่ พันธุ์ไร้เม็ดเพิ่นว่า นี่ครับ เดี๋ยวจะปลูกให้เบิ่ง สำหรับการใส่ขี้เถ้าถ่านนี่นะครับ วิธีที่หนึ่ง เฮาใส่รองก้นหลุม เฮาก็ปลูกบักนาวครับ หรือพี่น้องมีหยังก็ปลูกได้ครับ ใส่ขี้เถ้าถ่านรองก้นก่อน มันก็ได้ผลครับ ได้ผลดีครับ โดยที่บ่ได้ใส่ปุ๋ยยากครับ ต่อไปชมวิธีการใส่ขี้เถ้าถ่านวิธีที่สองครับ นี่ครับ ปลูกบักนาวให้มันดกครับ เฮ็ดง่ายๆครับ บ่ได้ยากจักดี แค่ขุดดินแล้วก็สมฝุ่น สมขี้เถ้าถ่าน ฝุ่นขี้งัวครับ ฝุ่นคอกครับ ว่าง่ายๆ บ่ได้ใส่ปุ๋ยดอก นี่ครับ คือต้นพันธุ์ที่เฮาต้องหาเลือกพันธุ์ที่ดีๆจักหน่อยครับ มันถึงจะหมากดก พันธุ์ที่เขาตอนมาแล้วครับ อันนี้ไร้เม็ดครับ สูตรนี้คือปลูกมานี่ หมากดกเป็นเบิดปีครับ ถ้าอยากให้มันเป็นเบิดปีก็ใส่ฝุ่นครับ ใส่ฝุ่นขี้ไก่นี่ครับ ใส่ไปเรื่อยๆครับ มันจะงามเร็วครับ ใส่เดือนละเทื่อ ถ้าพี่น้องอยากให้มันงามกว่านั้นก็ใส่เดือนละสองเทื่อครับ แฮ่งงามไว แฮ่งได้กินไวครับ แฮ่งเป็นหมากดีครับ สำหรับการปลูกบักนาวครับ ปลูกง่ายๆ เป็นหมากเบิดปีครับ บ่จำเป็นสิปลูกใส่ท่อดอกครับ ปลูกใส่ขี้ดินโลด มันก็เป็นอยู่ครับ สำหรับการปลูกบักนาว ถ้ามันใบมันนี่มันมีแมลงมาเจาะมากัดนี่ เฮาก็ต้องใส่พวกน้ำหมักไล่แมลงมาฉีดพ่นครับ เพื่อว่ามันจะไล่แมลงบ่ให้มันเป็น มีแนวมาทำลายใบมันครับ ทำลายยอดมัน เดี๋ยวมันก็บ่งามครับ ใส่พวกไล่แมลงแบบผลิตเองครับ แบบบ่แม่นสารเคมีครับ ก็ได้แล้วครับ สำหรับการปลูกบักนาวแบบเป็นหมากเบิดปี ก็มีเพียงแค่นี้ครับ แบบง่ายๆ เดี๋ยวมันงามผมจะพามาตามต่อว่ามันเป็นจั่งใดครับ สำหรับมื้อนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและกดติดตามครับ คลิปหน้าผมจะหาเรื่องราวสาระดีๆ มาฝากพี่น้องอีกต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ นี่ครับ การปลูกมะนาวให้ได้เป็นลูกอยู่เบิดปีครับ มีหลายรุ่นครับ จากรุ่นน้อยจนฮอดรุ่นใหญ่ หลาย ปลูกแบบง่ายๆ ครับ บ่ได้มีหลายขั้นตอน แค่ปลูกลงดินก็พอแล้วครับ
ฝากกดติดตามช่องแบบของกร Channel แหน่นะครับผม ขอบคุณครับ